ลืมเวลาขึ้นแหม อ่าน ถ้าใกล้ อ้าว สวัสดีค่ะ ช่างโอ อ๋อ สวัสดีค่ะ พี่วิภา ขอบคุณนะคะ เฮ้ย ช่างโอมาก่อนเพื่อนเลย ขอบคุณช่างโอนะคะ สวัสดีค่ะพี่สาว สวัสดีจ้า ช่างโอนี่อยู่สระแก้วบ่ แม่นบ่ พี่ว่าอยู่สระแก้วเด้ ขอบคุณนะคะ น้องช่างโอ ที่เข้ามาส่งกับ โอ๊ย ตาย เอ้า <laughs> ใช่ครับ ผมอยู่สระแก้ว อยู่สระแก้ว อยู่อำเภอหยัง อยู่อำเภอหยัง สวัสดีจ้าพ่อใหญ่ สวัสดีค่ะพี่วิภา พี่ภาใช่ไหม ว่าซั่นว่า ถามพี่วิภาบ่ เดี๋ยวใส่ให้น้องช่างโอ้ก่อนนะคะ กินข้าวยังครับ กินแล้วจ้า ถามพี่แม่นบ่ <laughs> พี่กินแล้วเด้อ <laughs> ไปอ่านนั่น ไปอ่านอันนั้น พ่อใหญ่เกิด <laughs> งัดทั้งงัด อีหยังนั่นน่ะ บ่งัดดอก อันฮ้อนว่าติ <laughs> นั่งขำคลิปนี้พ่อใหญ่เกิด จังหวัดสระแก้วครับ อ๋อ เพราะว่ามีฮู้จักน้องคนหนึ่งเนาะ สวัสดีจ้าลูกสาว สวัสดีค่ะแม่ ขอบคุณพี่วิภานะคะ ขอบคุณพ่อใหญ่บุญเกิด ขอบคุณลูกสาว ขอบคุณน้องโอ้ เดี๋ยวกำลังจัดกล้องอยู่ เมื่อกี้เขาไปบ้าน อ๋อ แต่ว่าพี่นี่ไปหาฮู้จักคน น้องคนหนึ่งเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่อำเภอใด แต่บ่ไกลจากในตัวเมืองสระแก้วนะ เพราะว่าตอนนั้นที่เพิ่นไปเฮ็ดตาเนาะ พาน้าไปเฮ็ดตา แบงค์ สวัสดีจ้า โอ้ย นั่น เสิร์ฟเบียร์อีกแล้ว เสิร์ฟเบียร์อีกแล้ว น่ะ เสิร์ฟให้อันพ่อใหญ่เกิดนะ <laughs> ลาวฮ้อนมา มื้อนี้ลาวฮ้อนไปเบิ่งคลิปอีหยังนะ งัดทั้งงัดนั่งหัวเราะซั่น ไอ้หนึ่ง เอาไอ้หนึ่งอยู่ไสอะ แนมบ่เห็นไอ้หนึ่งเด้ เดี๋ยวลาวจ่มให้ ไสล่ะ <laughs> แนมบ่เห็นเด้ว่าหั่นน่ะ โอ้ย ลาวทันได้มา สวัสดีค่ะแม่แบงค์ อยู่จังหวัดไหนครับผม อ๋อ อยู่บุรีรัมย์จ้า ขอบคุณนะคะ น้องภาษาอังกฤษ <laughs> สาวแบงค์ สาวแบงค์กินนมนี่ว่าซั่น <laughs> บ่าวเกิดที่รัก บ่กินนมหรอก กินเบียร์ว่าติ พี่อยู่ไหนครับ เนี่ย พี่ก็อยู่อำเภอปะคำเนี่ย ฮู้จักบ่ เคยผ่านมาบ่ อยู่บุรีรัมย์ อำเภอปะคำเนี่ย ที่ติดโนนดินแดงเนี่ย ที่อยู่ติดบ้านโนนเนี่ย ขึ้นบ้านโนนมานี่ก็เจอบ้านพี่เลยเด้ บ้านอำเภอปะคำ ลูกฟ้าว่าซั่นว่า มื้อนี้ไอ้หนึ่งลาวกลับกรุงเทพฯ บ่แม่นติแบงค์ ทันได้ฮอดละมั้ง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ <laughs> บ่ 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 กินนมท้องอืดว่าติ <laughs> กินเบียร์ดีกว่าว่าติ อันเบียร์กินบ่ได้ดอกแบงค์ ขม อยู่แถวไหนของบุรีรัมย์ครับ อยู่อำเภอปะคำ ถ้าน้องโอเคยผ่านมา อันสระแก้วขึ้นมาเนี่ย สระแก้วมาโนนดินแดงเคยมาบ่ ลงมาอย่าเล่นโตไอ้หนึ่งติ ไอ้หนึ่งลงมาเด้อ ลงมาทักทายเด้อ ถ้าฮอดแล้ว นายใจดี หัวเราะหน้าเขียวมา อ๋อ เหรอครับ พอดีผมมีทีมงานอยู่แถวนั้นครับ เป็นทีมงานรถดัมป์ครับ อ๋อ เป็นทีมงานรถดัมป์ อยู่แถวไหน อยู่ปะคำไหม ขอบคุณนะครับ สวัสดีค่ะพ่อเกิด จากลูกสาว ลูกสาวก็เสิร์ฟน้ำมา น้องโอ้ฮู้บ่ ฮู้ปะคำบ่ รู้จักไหม รู้จักอำเภอปะคำไหม ที่อยู่ติดบ้านโนนน่ะ อยู่ติดอำเภอโนนดินแดง อยู่ติดกัน โนนดินแดงแล้วก็สิลงเขาไปทางอันนี้นะ ทางตาพระยานี่นะ รู้ครับ อ๋อ มีทีมงานรถดัมป์อยู่แถวใด เอาน้องไก่ สวัสดีจ้า สบายดี เอื้อยถา สบายดี สบายดี เสียทีฮ้อน <laughs> เสียทีฮ้อนโพดน้องไก่ อากาศฮ้อน เป็นไดอยู่ ส